สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่หมี18หลุมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การยัด Jade ใส่สิ่งของต่างๆนะครับ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง นะครับ เรามาดูวิธีการยัด Jade กันเลยนะครับ เป็นไง อย่างแรกให้เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Jade นะครับ แล้วก็ที่อาวุธ Jade จะมีเลเวลของมันนะครับ คือตามระดับอาวุธนะครับ ที่จะยัดได้ สมมติผมใช้ Jade เลเวล10นะครับ อาวุธก็ต้องเลเวล10 ขึ้นไปนะครับ กดคลิกขวาที่ Jade แล้วก็กดคลิกซ้ายที่อาวุธนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เพิ่ม ATK ให้ตั้ง 200 นะครับ โอเคครับ แล้ววิธีถอด Jade คือง่ายๆเลยครับ ให้กดที่ปุ่มนี้นะครับ ดึง Jade Dragon นะครับ แล้วคลิกที่อาวุธนะครับ แล้วตอบ yes นะครับ แค่นี้ Jade ก็ออกมาแล้วครับ เป็นไงครับ ทริคง่ายๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ